หลายคนเนี่ยก็สนใจกันอย่างมากเลยนะในคลิปที่ผมได้พูดถึงการรูทผ่านตัวของ Magisk ไปทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าวิธีการรูทโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวของ TWRP เนี่ยมันทำอย่างไร มันมีข้อเสียไหมแล้วมันสามารถทำได้กับมือถือทุกเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วก็บอกวิธีการทำกันด้วยนะครับผมว่ามันทำกันอย่างไรนะฮะโอเคนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDIT กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะฮะการรูทโดยการยัดไฟล์ root เนี่ยเข้าไปในตัวของ boot.img นะว่ามันทำอย่างไร แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องแฟลชอย่างไร เราต้องทำอะไรบ้างกับตัวมือถือเรานะฮะโอเคก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนการทำกันก่อนนะว่ามันทำอย่างไรนะฮะสำหรับขั้นตอนการยัดไฟล์ root เข้าไปในไฟล์ boot.img เนี่ยเราจะต้องทราบก่อนนะว่ามือถือที่เราต้องการจะ root เนี่ยเป็นรุ่นอะไรแล้วก็ใช้ ROM อะไรอยู่นะครับผมอย่างเครื่องนี้เนี่ยเป็น Redmi Note 8 นะฮะซึ่งใช้ ROM Aero OS อยู่นะเราก็เข้าไปเช็คในเกี่ยวกับมือถือก่อนเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยใช้ ROM อะไรอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไปไวนิดนึงนะฮะโอเคเห็นไหมของผมเป็น Aero OS เวอร์ชัน12 นะฮะเห็นไหมเห็นไหมมันไม่โฟกัสนะฮะนี่เห็นไหม Aero OS เวอร์ชัน12 นะฮะไปโหลดตัว ROM ตัวนี้มานะฮะโอเคเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผมอันนี้มีเว็บไซต์อยู่นะหากใครไม่มีเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยก็ไปหาโหลด ROM ที่ตรงกับเวอร์ชันที่เราลงอยู่เนี่ยมาลงให้ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยมันจะไม่สามารถลงแล้วก็ Optimize แล้วก็แบบ detect กันได้นะฮะก็คือเหมือนลงตัวของบูตผิดรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเสียงมีใช่ไหมโอเคแล้วก็หารหัสรุ่นนะฮะiOS เวอร์ชัน12 นี่นะฮะมีนะฮะ Build เหรอมันมี Build อะไรบ้างอ่ะมี Enterprise กับ Official แล้วกันสมมุติว่า ROM ที่เราใช้อยู่อ่ะเป็น ROM ของที่มี G App ติดมาอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น ROM ที่มี Google App ติดมาแต่ขนาดมันใหญ่ไปเราก็เลือกโหลดแบบเป็นวานิลาก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือแบบไม่มี Google App ทำให้ประหยัดเวลาในการโหลดไปได้เยอะอยู่นะครับผมก็จาก 1.2 กิกเนี่ยเหลือ 900 MB นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ในการดาวน์โหลดนะฮะซึ่งบาง ROM เนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นหน้าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เว็บไซต์ที่เราเนี่ยไปดาวน์โหลดกันด้วยนะฮะโอเคนะก็รอสักครู่นะรอมันดาวน์โหลดนะครับผมระหว่างนี้ให้เราเนี่ยไปหา Magisk มานะครับผมก็คือแอปเนี่ย Magic หรือ Magisk อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมผมเรียกว่า Magisk แล้วกันนะฮะโอเคเมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยหานะครับผมตัวของแอปพลิเคชัน Magisk นะฮะเมื่อเจอแล้วเนี่ยก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผมอันนี้โฆษณานะอย่าไปสนใจนะครับผมหรือมันดาวน์โหลดแล้ววะยังเนาะโอเคกดดาวน์โหลดไปนะฮะ ขึ้นดาวน์โหลดแล้วนะกดดาวน์โหลดไปเลยแบบนี้นะครับผมบางทีมือถือผมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางจอนะฮะ เพราะว่ากล้องมันอยู่ในตำแหน่งที่ผมไม่ถนัดนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะโอเคนะเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ติดตั้ง Magisk ไปเลยนะครับผมแบบนี้ติดตั้งไปเลยหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับผม แล้วก็ไปทำการแตกไฟล์ ROM นะฮะเมื่อกี้เนี่ยไอ้ ROM ตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เราได้ดาวน์โหลดมาเป็น ROM LOS ใช่ไหม จัดการไฟล์ของเครื่องนี้มันแตกไฟล์ได้ไหมอ่ะ มีไหมไม่มีมีแต่บีบอัดเหรอกดเข้าไปโอเคได้อยู่นะฮะแตกไฟล์บูตออกมานะครับผมตัวเนี้ยไฟล์บูตเนี่ยออกมาเมื่อเราเนี่ยได้ไฟล์บูตมาแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ Magisk นะฮะ เข้ามาเลยแบบนี้นะครับผม โอเคเมื่อเราอยู่ใน Magisk แล้วเนี่ยให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับผมแบบนี้ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมให้เราเนี่ยติ๊กทั้ง2อันเลยนะครับผมแบบนี้แล้วกด next นะฮะจากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์โดยการกดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ let's go นะฮะ โอเคนะเมื่อเราอยู่ในหน้านี้แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยหาไฟล์นะผมบูตของเรานะฮะ ถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็เข้าไปที่หน่วยความจำเครื่องเลยนะแล้วก็ไปที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับผมเพื่อการสับสนนะฮะว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ไหนนะฮะนี่เราก็เจอนะนี่ไฟล์บูตของเราก็กดค้างไว้นะแล้วก็กดเลือกตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็กด let's go เลยนะครับผมมันทำการอันนี้อยู่นะครับผมแพทไฟล์อยู่นะเห็นไหม เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนี่นะฮะ มันทำการแพทไฟล์อยู่นะแพทเสร็จแล้วนะครับผมชื่อไฟล์มันจะเขียนว่า Magisk Patch นะผมแบบนี้นะเราเข้าไปดูในจัดการไฟล์ก่อน นี่นะฮะก็เป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ root นะครับผมก็คือ Magisk Patch ตัวนี้นะฮะ โอเคนะหลังจากที่เราเนี่ยทำการยัดไฟล์ root เนี่ยเข้าไปในไฟล์ boot.img เนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยในการแฟลชเนี่ยเราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรในการแฟลชนะฮะ ผมก็จะถ่ายโอนไฟล์เข้าคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผม ทีนี้เนี่ยให้เรานะครับผมยกไฟล์นี้ออกมาเลยนะครับผมก็คือ Magisk Patch ตัวนี้นะฮะ กด Copy หรือตัดออกมาเลยก็ได้นะผมวางไว้ที่ไหนก็ได้นะบนคอมพิวเตอร์วางไปเลย เมื่อเราวางเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะให้มันพิมพ์ง่ายๆหน่อยชื่ออะไรก็ได้นะครับผมผมตั้งว่า root นะครับผม แบบนี้นะฮะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อไฟล์ไปแล้วเนี่ยให้เรานะครับผมเข้าไปที่ Fast Boot Mode ของตัวมือถือนะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนะว่าแบบเฮ้ยพี่ถ้าผมไม่มีคอมพิวเตอร์ผมใช้ตัวมือถือใช้แอป Bugjaeger แทนได้ไหมในการแฟลชไฟล์ boot.img ขอบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่าสามารถทำได้นะฮะแต่มือถือเครื่องที่เราเนี่ยต้องการจะแฟลชตัวของ boot ลงไปต้องปลดล็อก bootloader ก่อนนะฮะ แล้วถ้าเราเนี่ยไม่ได้ปลดล็อก bootloader เนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าคือผมจะพูดแบบนี้นะว่าแบบต่อให้เราเนี่ยยัดไฟล์ root เนี่ยเข้าไปในไฟล์ boot แล้วเนี่ยแล้วก็แฟลชเข้าไปในตัวเครื่องได้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า system destroyer หรือ system ถูกทำลายนะครับผมแล้วตัวเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเครื่องติดได้นะฮะ แต่ในบางแบรนด์เนี่ยก็สามารถเปิดติดได้เหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้ root นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะ refund ตัวนี้กลับมานะก็คือบูตตัวเก่าก็คือแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นการย้อนระบบอ่ะทำให้แบบว่าบูตมันเป็นตัวเก่าอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ต้องขอย้ำกันนะว่ามือถือที่เราเนี่ยต้องการจะรูทเนี่ยต้องปลดล็อก bootloader ก่อนนะฮะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยปลดล็อก bootloader ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรา restart เข้าไปที่ตัวของ Fast Boot Mode นะฮะ ปุ่มลดเสียงนะครับผมในเครื่องของผมอะเครื่องอื่นเนี่ยอาจจะเป็นปุ่มเร่งเสียงปุ่มอะไรก็ตามมาแต่เครื่องผมมาลดเสียงนะก็คือกดปุ่มลดเสียงขณะที่เครื่องบูตขึ้นมานะครับผมมันก็จะเข้าตัวของ Fast Boot Mode ได้นะฮะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ใน Fast Boot Mode แล้วนะฮะแบบนี้เลยก็วางไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็กลับมาที่คอมพิวเตอร์นะครับผมก็คลิกขวานะแล้วก็กดไปที่ Open in Windows Terminal นะฮะหากใครเป็น Windows 10 เนี่ยก็กด Shift แล้วก็คลิกขวานะมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ Shift และคลิกขวามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะมีตัวนี้อยู่นะฮะเนี่ยเห็นปะ เป็น Open in Windows Terminal แล้วก็เป็นพวก Open PowerShell อะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีขึ้นมาอยู่นะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม2ตัวนี้เนี่ยตัวไหนก็ได้นะฮะ โอเคจากนั้นเนี่ยให้เราลองพิมพ์คำสั่งดูก่อนนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า fast boot นะฮะ อ่ะมันขึ้นเห็นไหม เห็นไหมมันก็จะขึ้นตัว fast boot ที่เราเนี่ยเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะ อ่ะต่อไปเป็นการแฟลชนะการแฟลชเนี่ยใช้คำสั่งแบบง่ายๆ basic basic เลยนะก็เป็นตัวของ fast boot flash นะครับผม fast boot flash boot นะฮะ อันนี้ก็เป็นชื่อไฟล์นะที่เราตั้งไว้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมคำสั่งเพราะผมตั้งชื่อไฟล์ไว้แบบนี้เนี่ยซึ่งนามสกุลของไฟล์เนี่ยมันเป็น .img นะฮะผมก็เลยต้องเติมแบบนี้นะครับผมประมาณนี้โอเคกด enter ไปเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ fastboot reboot เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า ไปเช็คดูนะว่ารู้แล้วหรือยังนะครับผม มันต้องรู้แล้วสิเราก็ทำถูกทุกขั้นตอนอ่ะ โอเคนะผมถ้ามีถอนการติดตั้ง Magisk แบบนี้เนี่ยแปลว่ารู้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเช็คดูไปโหลดแอป root เช็คมาดีกว่านะครับผมจะได้แบบชัวร์กว่า ตกลงนะฮะ ตรวจสอบ root เห็นปะขึ้นสิทธิ์อนุญาตมาแบบนี้แล้วนะครับผมก็กดอนุญาตไปนะฮะเห็นไหมตอนนี้เครื่องเราเนี่ยก็รูทเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการรูทมือถือโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวของ TWRP หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กับช่องเรากันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับทุกคน